ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เจ็ดวันข้างหน้าของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ จะเจอเจออะไรบ้างนะคะ สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ สิบดาบค่ะ ใบที่สองค่ะ The World ค่ะ ใบที่สามค่ะ The Lover ค่ะ ว้าว คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ใบแรกเจอสิบดาบนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจกันนะคะ สิบดาบในที่นี้เนี่ย หมายความว่าช่วงเจ็ดวันข้างหน้าของคุณเนี่ย ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ อาจจะเจ็บป่วยหนักจนถึงเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวคุณเนี่ย มันอาจจะหมายถึงญาติของคุณนะคะ ที่เขาอาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลนะคะ หรืออาจจะมีในข่าวของญาติที่ สูญเสีย ชีวิตไปนะคะ The World นะคะ หมายความว่าช่วงเจ็ดวันนี้ของคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ยิ่งคนที่อยู่ในวัยของการเรียนนะคะ คุณเนี่ยจะ มีการเรียนเนี่ยที่โดดเด่นนะคะ และประสบความสำเร็จเพราะว่า คุณทำด้วยตัวของคุณเองพยายามอย่างมากนะคะ แถมมีคนคอยช่วยเหลือผลักดันคุณนะคะ คอยให้กำลังใจและ เห็นความสามารถของคุณค่ะ คนที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ความสามารถของคุณนั้นจะโดดเด่นมาก จนทำให้ผู้ใหญ่เนี่ย เชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ แล้วก็ทำงานได้ ดีจนเพื่อนๆเนี่ยคอย สนับสนุนคอยช่วยเหลือนะคะ คอยพึ่งพาคุณนะคะ เพราะว่า คุณเนี่ยทำงานได้ดีและโดดเด่นค่ะ ส่วนใบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราหมายความว่าช่วงเจ็ดวันข้างหน้าของคุณเนี่ย ถ้าเกิดใครนะคะที่ยังไม่มีคู่นะคะ อาจจะได้เจอคู่ก็ได้เจอคู่หรือคนที่ถูกใจนะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะ แต่ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ จะหมายถึงว่า คู่ของคุณนั้นนะคะ จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆนะคะ จะคอย เป็นกำลังใจให้นะคะ หรือทำให้คุณเนี่ย สบายใจนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้าของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเรื่องในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพให้มากๆนะคะ ว่าช่วงนี้คุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย จนถึง เข้าโรงพยาบาลได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็จะเป็นญาติของคุณนะคะ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ หรืออาจจะมีข่าวว่า มีเกิดญาติเสียชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนของ The World นะคะ ก็หมายความว่าการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือผลักดันคุณนะคะ การงานของคนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ย ก็จะมีคนคอย support นะคะ โดยเฉพาะถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย คู่ก็จะช่วยเหลือผลักดันคุณนะคะ พร้อมที่จะให้กำลังใจคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาใดๆก็แล้วแต่ค่ะ แต่ถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าคุณอาจจะได้เจอคู่เร็วๆนี้นะคะ ส่วนคนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ คอยที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ เห็นว่าคุณเนี่ยมีความสามารถนะคะ คอยที่จะส่งเสริมคุณนะคะ ให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครที่มีคนรักนะคะ คนรักก็จะช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของการเรียนนะคะ ส่งเสริมกันละกันนะคะ ก็ขอเพิ่มนิดนึงให้กับคนวันเสาร์นะคะ ถ้าอยากจะแก้เคล็ดกันเรื่องของไพ่สิบดาบนะคะ ก็ขอแนะนำให้ทำสังฆทานนะคะ โดยมีของมีคมสิบอย่างนะคะ เพื่อที่จะทำการแก้เคล็ดกันนะคะ ก็ขอให้คนวันเสาร์โชคดีค่ะ ถ้าถูกใจกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ